นางเอกช่อง 7 คนนี้โผล่ร่วมงาน ทำแอฟ วิ่งฝ่าแขกในงานออกมาหาทันที เป็นพี่สาวในวงการ นางเอกช่อง 7 คนนี้โผล่ร่วมงานทำแอฟวิ่งฝ่าแขกในงานออกมาทันที หลังจากที่นางเอกดังแอฟทักษอรได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้า สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รัก คุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญด้วยโรคมะเร็ง โดยครอบครัวเคลื่อนร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดธาตุทอง โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 5 ตุลาคม สวดพระอภิธรรมเป็นคืนที่ 4 มีคนดังเข้าร่วมไว้อาลัยมากมาย รวมไปถึงทิมพิธาด้วย นอกจากนี้ยังมีซุปตาสาวอ้ำพัชราภา ก็ไปร่วมไว้อาลัยเช่นกัน และในระหว่างที่อ้ำกำลังเดินออกจากงานเพื่อกลับไปที่รถนั้น แอฟได้เห็นพอดี จึงรีบวิ่งฝ่าแขกในงานออกมาเพื่อรอส่งอ้ำ พออ้ำเห็นแอฟก็ตกใจพร้อมทั้งพูดว่า มาทำไม ไม่เป็นไร แอฟไปดูแลแขกเถอะ อ้ำเดินไปเองได้ เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆ